สวัสดีครับทุกคน นี่นะครับวันนี้เห็นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์กันไปแล้ว2ตัวนะครับ ตรงหน้าจอ ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวไดโนเสาร์ทีเร็กซ์นะครับ นี่อยู่ในกล่อง และเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าตัวที่เปิดไฟเดินได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็มีไดโนเสาร์ทีเร็กซ์อีกตัวนะครับ นี่ เจ้าตัวนี้ก็เดินได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูขนาดของมันกันนะครับ ว่าขนาดของมัน ถ้าเทียบกับพวกที่มีอยู่เหล่านี้นะครับ จะไซส์ประมาณไหน ก็นี่นะครับ โอ้3ตัว เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ให้ดูกล่องกันก่อนดีกว่า นี่นะครับ กล่องของมันนะครับ โอ้ยังกับกล่องมือสองเลย มีร่องรอยผ่านศึกมานะโชกโชนมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะซื้อมือหนึ่งมา นี่เขียนว่าอะไรนะครับ Dinosaur World ก็ต้องไกลหน่อยนะครับ กล้องชัดใกล้ๆจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่นะครับ ก็แกะเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันทำอะไรกันได้บ้างนะครับ ขออนุญาตใช้คัตเตอร์กรีดแป๊บนะครับก็นี่นะครับ เปิดกล่องออกมาแล้วข้างในกล่องจะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับ ก่อนนะครับ มาดูชิ้นส่วนข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากนี้นะครับ โอ้หัวของมัน โอ้หัวมันตัวใหญ่มากเลยนะครับ แต่อ้าปุบปากไม่ได้ นี่นะครับ เทียบกับ โอ้ขนาดของมันไม่ธรรมดานะครับ บอกเลย ก็วางไว้ก่อน ชิ้นส่วนแรกของมันคือหัว ชิ้นส่วนต่อไปนะครับ มันก็คือหางนะครับ ในกล่องของมันมีหางให้ด้วย นี่หางก็ใหญ่นะครับ แต่ว่าสะบัดงออะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ ขาสองขานะครับ นี่ ขานะครับสองขาให้มา ขาใหญ่มาก เรียกว่าขาใหญ่เลยก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ส่วนตัวของมันนะครับ น่าจะมีทั้งเฟืองอะไรทุกอย่างที่ใช้ขยับตัวนะครับ ขยับตัวขยับขา อันนี้ใช้เป็นตัวส่งไฟนะครับ ก็วางไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นไข่ของมันครับ นี่มีไข่มาให้ด้วย เพราะว่าไดโนเสาร์ตัวนี้มันสามารถวางไข่ได้นะครับ ก็ก่อนอื่นมาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดนึง นี่เจ้าพวกทีเล็กทั้งหลายออกไปหลีกทางให้พี่ใหญ่เขาหน่อยนะครับ เจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นลูกพี่ใหญ่เลยก็ว่าได้ นี่นะครับ จะใส่ส่วนไหนก่อนดี หางก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ นี่มัน กดใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็ต่อไปก็ขานะครับ เอาขา นี่ขาได้แล้วข้างหนึ่ง ขาข้างตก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 โอ้ มือไม้อ่อนแรงแล้วนะครับ ขาข้างที่สองก็ใส่แล้วนะครับ ต่อไปก็ส่วนหัวนะครับ นี่ โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ อ้าวขาตกแป๊บนึงนะครับ รู้สึกมันจะลงไม่พอดีกัน นี่นะครับ เดี๋ยว สักครู่นะครับเราต้องใส่ถ่านก่อนนี่ผมคิดว่าถ่านอ้าวตกกันหมด ถ่านก็จะอยู่ที่หางนะครับใส่ถ่านของมันนี่ตรงนี้ สักครู่หนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับเมื่อกี้แกะมาแล้ว หางของมันใส่ถ่าน อย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ถ่านลงไปดูก่อนนะครับ ก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ก้อนแรกก็คืออันนี้ ก้อนที่สอง ก็คือนี่ใส่ไป สองก้อนแล้วแล้วก็ก้อนที่สาม นี่นะครับอาจจะ ทานคนละแบบกันอยู่ นี่แล้วก็ใส่ปิดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขันน็อตแป๊บหนึ่ง น็อตตกครับ นี่นะครับขันน็อตปิดแล้ว ก็เสร็จไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ต่อเข้ากับลำตัว นี่ครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่า ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่ง นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองหาปุ่มเปิดมันก่อนนะครับว่าปุ่มตรงไหน นี่นะครับ กลัวมันหดกลัวมันล้มมากเลยนะครับ มีไฟด้วยนะครับนี่ นี่นะครับมีไฟส่องที่ปากที่หัว นี่นะครับ นี่ก็คือ เดินไม่ได้นะครับ หางมัน ค้ำอยู่ เดี๋ยวต้องปรับแขนขาก่อนนะครับ สักครู่หนึ่ง ก่อนนะครับ จากการที่ไปปรับมาปรากฏว่า แค่ขยับขานะครับ แต่ว่า ไม่สามารถ ปรับองศาของขาให้มันเดินได้ปกตินะครับ ที่จริงมันควรจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันถึงจะเดินได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อความสวยงาม แต่มาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งของมันดีกว่านะครับ นั่นก็คือนี่นะครับ นี่เห็นใต้ท้องมันไหมครับ เจ้าตรงนี้ก็คือช่องใส่ไข่ของมันนะครับ เมื่อกี้ไข่มันวางไว้ตรงไหน ก็นี่อันนี้นะครับไข่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูไดโนเสาร์วางไข่กัน โอ้วิดีโอนี้เป็นรีวิวที่ยาวมากเลยนะครับ เพราะว่ามาจากความไม่รู้ล้วนๆ นี่นะครับ ใส่ไข่ลงไปได้นะครับ นี่นะครับ ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ แล้วเวลาให้ไข่มันออกมานะครับ นี่นะครับ ก็คือการวางไข่ของไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ก็คงได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็จบการรีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับ รู้สึกคลิปจะยาวเกินไปแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ